มตรนะครับเท่ากันนะครับ ส่วนชุดที่ 4 นะครับ ชุดที่ 4 นะครับ น้องพานิช ชุมชนของท่านด้วยนะครับ แล้วก็ตำรวจอาสานะครับ
บ้านนะครับ
ครับทุกโซน ทุกโซน
จากตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี สถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรี แขวงการทางจังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนพาณิชยการจังหวัดปราจีนบุรี ตำรวจอาสา และ ราษฎรอาสาชุมชนถนอมจิต มาร่วม รวมพลัง รวมพลคนปราจีน
ตำรวจทุกท่านนะครับ ครับ เจ้าที่ของแขวงการก็นักศึกษาจาก พาณิชยการปราจีน เพื่อ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ใน
สุขนะครับชุดที่ 3